มาชมกันต่อนะครับ กับช่องอดิศรแฟมิลี่ช่องนุกกี้แฟมิลี่นะครับผมนะ ตอนนี้พี่หนูนาก็ประจำการอยู่นู่นนะฮะ กระท่อมน้อยนะครับ แอดอดิศรก็อยู่ บริเวณบ้านหลังใหม่นะครับ บริเวณบ้านหลังใหม่ สวัสดีทุกท่านนะครับนะฮะ มาพิงเสาอยู่นี่ครับ มันร้อนนะไม่มีที่มันไม่มีที่อยู่ครับ พิงเสาอยู่นะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเดินไปดู เดินอ้อมไปรอบนึงแล้วจะไปอยู่ที่เดิมนะฮะ จะเดินอ้อมแล้วไปอยู่ที่เดิมไม่มีร่มให้อยู่นะครับ อันนี้ใบหมากว่าครับ ชัว ลูกว่า ใช่ไหม ใช่สิ ใครเคยกินลูกว่านะฮะ ใบว่า ตามนานะครับ ดูพี่ๆเพิ่นกำลังลง เดี๋ยวเราต้องถามช่างครับ จำชื่อมันชื่อยากมากครับ ปลูกแนว อันนี้ต้นอย่างครับ
ต้นบักมัง
หมากมัง
มั่งมี
ต้นมั่งมี
ต้นสมั่งบ้านเขาเอิ้น
ต้นมั่งมีนะครับ ต้นแรกนะครับ ต้นแรกคือต้นมั่งมีนะครับ ต้นมั่งมีต้นนี้นะครับ ไปพิมพ์หาใน Google นะครับ มั่งมีนะครับ อันนี้เพื่อนก็จัดให้ ต้นมันตรงนะครับ ลักษณะต้นอาจจะโค้งๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าจัดให้ ตรงนะครับ จัดให้ตรงให้ยอดตรงนะครับ ต้นที่หนึ่งคือต้นมั่งมีนะครับ มั่งมี ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการกลบดินนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ปล่อยรอกนะครับกำลังฝังกลบนะครับ นี้ก็อยู่ในส่วนของการค้ำยันนะครับ มาเข้าร่วมกันนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามานะครับ อันนี้คือต้นมั่งมีนะครับ ต้นแรกที่ลงวันนี้นะครับ เดี๋ยวแอดอดิศรจะทำคลิปละต้นเลยนะครับ พี่ๆถามดูจะได้รู้ว่าแต่ละต้นมันคือต้นอะไรนะ คลิปละต้นเลยนะครับ คลิปละชื่อเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ กับต้นมั่งมีนะครับ เดี๋ยวเจอกันต้นที่สองนะครับผม